คืนนี้มาเรียนภาษากัมพูชากันหน่อยฮะ นับเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถึง 20 นะฮะ เรียนอยู่ในมือถือเนี่ยฮะ เดี๋ยวฟังภาษากัมพูชาเขาพูดว่าไงฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 10 30 40 50 60 70 80 9 20
ก็มวย บี ใบ บูน ปรำนะฮะ ปรำมวย ปรำบี ปรำใบ ปรำปวน ดับนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆศึกษาดูฮะนะฮะ มันก็อ่านตามนี้นะฮะ ค่อยๆเป็น <laughs> ค่อยไปนะครับ ฟังอีกทีนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 10 30 40 50 60 70 80 9 20
นะ เดี๋ยวเราก็จะพูดว่ามวย บี ใบ บูน ปรำ ปรำมวย ปรำบี ปรำใบ ปรำปวน ดับ ดับมวย ดับบี ดับใบ ดับอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยว <laughs> ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ เอาแค่นี้ก่อนนะ